การปรับแต่งฟอนต์ในเอกสาร ฟอนต์คือรูปแบบตัวอักษรใน Windows ที่เรานำมาใช้ได้ การใช้ฟอนต์ที่แตกต่างกันจะทำให้ข้อความในเอกสารดูน่าสนใจ การเลือกฟอนต์ที่ใช้นะคะ ฟอนต์ที่เราสามารถเลือกนำมาใช้ได้นั้นมีอยู่มากมาย เพื่อให้เหมาะสมกับชนิดของเอกสารที่เราสร้างขึ้น เราก็สามารถเลือกฟอนต์ชนิดอื่นๆ กับเอกสารของเราได้ดังนี้นะคะ 1. ให้เราคลิกเมาส์ที่ข้อความ แล้วคลิกค้างเพื่อคลุมดำข้อความ 2. ให้เราคลิกที่กลุ่มเครื่องมือฟอนต์หรือแบบอักษร 3. เลือกรูปแบบฟอนต์ที่เราต้องการนะคะ ฟอนต์มีมากมายให้เราเลือกนะคะ ลักษณะจะแตกต่างกันไป ในที่นี้จะเลือกอังสนานิว เพื่อให้ฟอนต์ออกมาอย่างสวยงามนะคะ ตอนนี้การเลือกฟอนต์ของเราก็ได้เปลี่ยนเป็นอังสนานิวแบบสวยงามแล้วนะคะ ให้เราคลิกตรงที่ว่าง เราก็จะได้แบบฟอนต์มาแล้วค่ะ หรือการเปลี่ยนขนาดฟอนต์ ข้อมูลในเอกสารส่วนใหญ่นั้นจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ เช่น ส่วนที่เป็นข้อมูลทั่วไป ส่วนที่เป็นหัวข้อของเอกสาร ซึ่งอาจมีการแบ่งย่อยออกเป็นหัวข้อใหญ่ หัวข้อย่อย เพื่อให้เอกสารเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งการแบ่งความสำคัญหรือการเน้นข้อความอาจทำได้โดยให้ข้อความส่วนนั้นมีขนาดใหญ่กว่าข้อความปกติ ดังนี้ 1. ใช้เมาส์เลือกข้อความที่เราต้องการนะคะ แล้วคลุมดำ 2. ไปที่หน้าแรกนะคะ เลือกกลุ่มเครื่องมือ ฟอนต์หรือแบบอักษรนะคะ